อุ้ยท่านผู้ชม แม่หันมาทางนี้ เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาประมาณห้าโมงครึ่งสี่หกโมงแลงอืมห้าโมงครึ่งสี่หกห้าโมงกว่าสี่หกโมงเนาะค่ะมืดแล้วท่านผู้ชมแล้วบัดที่นี่ ฝนลินนะคะ ฝนลินลินมาเพราะว่าฟ้าเหลี่ยม ขนาดฟ้ามาเด้อท่านผู้ชมเนาะค่ะอันไปซื้อผลไม้มาไหว้แม่ตะเคียนโค้งสุดท้ายค่ะ แม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายสำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีดอกไม้ดอกซากุระบ่เออมาถวายให้แม่นำอ่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอืมแล้วก็มื้อนี้ก็ซื้อผลไม้มาไหว้แม่เป็นโค้งสุดท้าย กะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมซื้อของกราบไหว้เนาะค่ะซอยคาน้ำมงน้ำมันเออเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณ ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ขอเลขธูปกับรูปแป้ง สองอย่าง เลขธูปแล้วก็รูปแป้งนะคะท่านผู้ชมเนาะอืมผู้ใดถามเรื่องฝันบ่ทันฝันเนาะค่ะอาจสิบ่ฝันก็ได้บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝันหรือเปล่าเมื่อกี้น้องน้ำกะ เก็บขวดน้ำ ขวดน้ำเฮียเต็มเลยเนาะค่ะ อยู่อยู่อยู่ทางหลังก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องเพราะว่าก็ฟ้าวเก็บฟ้าวนี่ฟ้าวมาเปิดกล้องเพราะว่าฟ้าเหลี่ยมฝนรินมาแล้วก็มาผู้เดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเออผู้อื่นเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะพี่ปุ๊แล้วเลย <laughs> ไปผูกผ้าเนาะค่ะท่านผู้ชมพี่ปุ๊ไปผูกผ้านะคะ หลายงานแห้งเนาะค่ะนี่ไปนี่พี่ปุ๊บ่ว่างเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว มื้อใดมื้อหนึ่งสิพาไปตามติดชีวิตการผูกผ้าของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิ ห้าเทื่อ ว่างตรงกันกับเพิ่นเด้เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไป น้ำก้นเพิ่นแลน้ำก้นเพิ่นเนาะค่ะไปถ่ายคลิปเพิ่นผูกผ้าเนาะค่ะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นจังไดเลิกงานมาแล้วก็ต้องไปผูกผ้าเตรียมของเตรียมดอกไม้รับจัดสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างเด้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับพี่ปุ๊เนาะค่ะท่านผู้ชม ฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้อง ไป เดี๋ยว ไปหาแม่ตะเคียนวรรณมณีด้วยกันนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ ไป นะคะท่านผู้ชม วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มา เนาะค่ะท่านผู้ชมมอเตอร์ไซค์มา ขี่รถมาผู้เดียว นี่ ในรูปแบบตอนกลางคืนนะคะ หันมายามกลางเว้นเพิ่นก็บอกให้มายามกลางคืนฝุ่นแม่งขึ้นหลายแต่ฝนสิตกอยู่บ่ เนาะค่ะ เจ็ดหกหนึ่งสองนะคะทะเบียนรถ เจ็ดหกหนึ่งสอง ป้ายจางไปเลยท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้บ่ได้ไปขี่เขาไปในเมืองในหยังดอก ขี่มาแต่ลงทงลงทาเนี่ยแหละค่ะมาถ่ายคลิป เนาะ นี่ แม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะท่านผู้ชมนี่ป้ายเพิ่น แม่ตะเคียนวรรณมณีสร้างเมื่อยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านผู้ชม ปาดแม่งหลายคัก ไปไปหาแม่นี่มีดอกไม้ ดอกซากุระเนาะค่ะ ดอกซากุระ ป๊าดสิบ่ได้หวีผมให้เพิ่นใหม่ติเนาะนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องน้ำสิหวีผมให้เพิ่นใหม่อยู่เด้อ เออเอาแต่ว่าขอเอากล่องไปตั้งก่อนเนาะเออ เพราะว่ามันล่มมันนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมผมเพิ่นก็เลยเป็นจังซั่น เป็นหุ่นยืนนะคะแล้วก็เป็นแบบหุ่นนั่งนะคะท่านผู้ชม เสียงฝนบ่ เสียงฝนหรือเสียงอะไร อันด้านหลังนั่นเป็นทุ่งนาเด้ค่ะ ด้านหลังเป็นทุ่งนา นะคะ ด้านหลังเป็นทุ่งนา มื้อนี้บ่มีลมเลยเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวขอดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ขอดูบริเวณรอบๆก่อนว่า มีสัตว์มีพิษบ่ท่านผู้ชม อู้ฟ้าเหลี่ยม มีสัตว์มีพิษบ่เนาะค่ะ เพราะว่าเราต้อง save เจ้าของเด้อค่ะ save ตัวเอง เราต้อง save ตัวเองนะคะ เพราะว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ มันก็สิได้เห็นทันเนาะค่ะ ไม่มีอะไรนะ บ่มีหยังเนาะค่ะ วันนี้นะคะมาขอ ขอสองอย่าง โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องน้ำสิได้ซื้ออันไม้ฟอยล์มาไว้อยู่เด้ค่ะ จะได้ซื้อซื้อไม้กวาดนะคะท่านผู้ชม ซื้อไม้กวาดมาไว้อยู่นะ เพราะว่าเอาไว้เอาไว้ทักอันกวาดเส้นบอนอันอยู่ใต้โต๊ะเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่ใต้โต๊ะเพิ่นไว้ถ้ากวาดเป็นลมๆอืมท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมอุ้ยเห็นไหม เห็นบ่ท่านผู้ชมมากลางคืนยามใดนี่ เพิ่นดีใจบ่น้องน้ำเอาอัน ดอกไม้มาหามาให้เพิ่นเอาผลไม้มาถวายเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวเท่าที่อ่าสำรวจด้วยตาเปล่านะคะท่านผู้ชมไม่มีอะไรนะคะไปะเดี๋ยวไปตั้งกล้องเตรียมของกราบไหว้แม่วันมานี่น้ำกันท่านผู้ชมไปค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้น้องน้ำไปหวีผมจัดผมให้เพิ่นใหม่นะคะป๊าดท่านผู้ชม แมงคือหลายแถมแมงมาหาไฟ เออสิเห็นคนบ่นี่ เดี๋ยวเด้อปิดไฟนี่อ่ะแมงยังหลายเลยเนาะค่ะ แมงเยอะมาก ปะเดี๋ยว เตรียมของก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ หมอหญิงก็บ่ว่างค่ะ หมอหญิงเพิ่นก็รับงานคือกัน มีแต่ผู้บ่ได้เฮ็ดงานเดียวเด้ค่ะ มีแต่ผู้เฮ็ดหลายๆงานเด้เนาะ เศรษฐกิจจั่งซี้เนาะค่ะ น้องน้ำสิไปเฮ็ดอิหยังดีน้อ หมอหญิงเพิ่นก็รับหลายจ็อบเด้ พี่ปุ๊ก็รับหลายจ็อบ โอ้ตายอืม รถบ้านหัวแต่ออก ประมาณหกโมงครึ่งนี่ล่ะค่ะ ที่น้องน้ำมาถ่ายคลิป แต่ว่ามันก็สิคือจั่งแบบว่าค่ำแม่นบ่ท่านผู้ชม เพราะว่า กล้องเรามันบ่ได้ ความละเอียดมันบ่ได้หลายปานนั้นแม่นบ่ แค่พอที่สิจับได้ทุกรายละเอียดภาพปานนั้นเนาะค่ะ บ่ทันได้ค่ำเดะที่น้องน้ำมา แต่ว่ามันถึงคือจั่งมืดหลาย นี่ล่ะค่ะ ก็สิตัดลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่ล่ะ ส้ม กล้วย แอปเปิ้ล สาลี่ เอออย่ามะพร้าวนะคะ อืม เขาคือสิผ่าบักพร้าวได้น้อบัดนี้ ปกติน้องน้ำสิเจาะ มันสิมีหม่องรูเจาะอยู่เลย อืม เจาะรูหม่องนี้เด้ค่ะ ยามกินแล้วก็จั่งเอามีดอัน มันมีดน้อยแหม อืม เดี๋ยวเด้อ อืม เขาผ่าบักพร้าวบ่ได้ อืม แตกแล้ว อืม มะพร้าวเผามะพร้าวน้ำหอม เนาะค่ะ โอ้มีหม่องต่างพอดีเลยท่านผู้ชม แล้วก็ ดอกไม้ เนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นอันฝากมาให้แม่ตะเคียนวรรณมณีแล้วก็ แม่ตะเคียนสร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวของแม่สร้อยมณีเดี๋ยวน้องน้ำจะไปโค้งสุดท้ายอยู่เด้อ ก็คือ โค้งสุดท้าย นะคะเดี๋ยวจะไปเอาแบบนี้ล่ะเพิ่นเพิ่นฝากเพิ่นส่งมาสองกระถางเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ น้องน้ำสิ เอามาให้แม่วรรณมณีก่อน นี่สวยไหมคะ น้องน้ำว่าสวยเด้ เดี๋ยว ขออนุญาตวางไว้เทิงนี้เนาะท่านผู้ชมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเอามาให้แม่ต้องมาถวายเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ย สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ เบิ่งแน่ขนลูกหลานลุกเบิด แม่อยากได้หยังต้องการหยังน้อแม่อืม เฮ้ยดีใจที่ลูกหลานมาหามื้อนี้ได้ดอกไม้อย่างงามผลไม้มาไหว้แม่เด้อแม่เด้ออยากได้หยังต้องการหยังก็บอกมาแม่เออบอกมา บ่ซั่นก็ไปเข้าฝัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถ่าให้แม่ไปเข้าฝันลูกหลานไปเข้าฝันผู้ขานี่ล่ะให้แม่ไปเข้าฝันเด้อแม่เด้อคือจังหวัดบางหัน ไปเข้าฝันไปบอกเลข เออสามโตตรงๆโลดให้เพิ่นได้โชคนำเด้อแม่เด้อสาธุ รถผู้ใดมาบ่ เลขธูป สิขอเลขธูปแล้วก็ รูปแป้ง อืม พอต้องเลียตอนมันบ่ เอาพอดีตอนนั้นโอ้ยมีหมูท่านผู้ชมพอดี โอ้ยกำลังย่านอยู่ ผู้กอง แม่นบ่ล่ะ แม่นผู้กองว่านั่น โอ้ยสวัสดีค่ะผู้กองกำลังย่านอยู่ เออ มาถือจังหวะถือเวลาพอดีรถพอต้องแลเนาะค่ะท่านผู้ชม เออ โอ้ยพอดีล่ะจังมีหมู่ จังบ่ได้ย่าน อืม บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาขอจอมปลวกหรือว่ามาขอแม่วันมานี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอุ้ยแต่ว่าก็ดีเด้อท่านผู้ชมดีเด้อล่ะ ดีเลย อ่ะ มาท่านผู้ชม มาตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้แม่วันมานี่บอกกล่าวนำกันเด้อผู้อยู่ไกลกะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้ออยากได้หยังกะ ขอแม่เออบอกกล่าวแม่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้ออืม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนวันมานี่มื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาหาแม่เป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ มื้อนี้มีดอกไม้ดอกซากุระอย่างงามเด้อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ฝากมาให้แม่อืม แล้วก็มีผลไม้บ่ว่าสิเป็นบักพร้าวกล้วย ส้มสาลี่แอปเปิลน้ำแดงน้ำ ดอกไม้ธูปเทียนเด้อแม่เด้ออืม มื้อนี้มาหาแม่กะ มาขอเลขธูปแล้วก็สิลูบแป้งให้แม่ โปรดเมตตาสงสาร ดลบันดาล เลขให้เขาเลขไทายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อของงวดนี้อืม ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ โชคนำให้เพิ่นได้มีเงินค้ำกำแก้วใส่ให้เปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่นเออผู้บ่พอได้ก็ให้ได้ผู้บ่พอมีก็ให้มีผู้เพิ่นบ่มีโชคมีดวงก็ขอให้เปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่นให้เพิ่นได้ดวงดีดวงดีตลอดปีและตลอดไปเด้อแม่เด้อ สาธุสาธุสาธุ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวมา เสี่ยงเลขธูปนะคะ สาธุแม่ ให้หยิบออกมากระเด็นออกมา อู้ ออกมาแล้วท่านผู้ชม ออกมาแล้ว นี่ นี่นะคะ จุดเลย ไป เดี๋ยวพาไปลูบแป้งเนาะค่ะ ขออนุญาตลูบแป้งเด้อแม่เด้อ นี่ล่ะท่านผู้ชมสิลูบทางเก่าพุ่นล่ะ ทางนี้เพิ่นเป็นนั่นไม้ขรุขระเนาะค่ะ เอาจั่งใด ข้อยต้องเอาไฟไปแต่ว่าทางพุ่นก็แจ้งอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะ อึบ ลูบแป้งตรงนี้แล้วกันนะคะ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ เฮ้ย ท่านผู้ชม เหมือนมีอะไร อืม อุ้ยชุดเพิ่นตกตัวนี้ คือจังมีหยังแบบว่า ย่าอันยางผ่านทางหลังไปแวบบัดหนึ่งท่านผู้ชม ชุดเพิ่นตก อุ้ย ขน ขนลุกด้วยค่ะ เมื่อกี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวลูบแป้งก่อนเด้อ หมู่นี้บ่ทันมีคนลูบเลยเดี๋ยวนี้ เห็นบ่ ให้ปรากฏเลขออกมาเด้อแม่ให้มาส่องปุ๊บแล้วก็เห็นตัวเลขโลด มองนี่ อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม เหมือนมีมืออะไรเย็นๆไม่รู้ท่านผู้ชม มาบายหนีวังหัน เฮ้ยท่านผู้ชม คือจังมีมืออีหยังมาบายอยู่นี่เลยท่านผู้ชม เป็นเย็นๆเลยเนาะค่ะ มาบายมองมองมองนี่แล้วที่นี่มันถือกถือกับมองผิวหนังเฮาไหมคะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเอากล้องนะคะ มาดูเลขธูปแล้วก็ไปดูตรงรูปแป้งนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ มืออีหยังบ่รู้เด้ ไปท่านผู้ชม โอ้ยขนคิงลูกบ่เศร้า เป็นเสียงฝนหรือเสียงอีหยังวังหัน ฮึ ว่าเป็นฝนบ่ ว่าแม่น เลขธูปยังไม่ยังไม่หมดนะคะท่านผู้ชมเลขธูปไหม้ยังไม่หมด นี่ เมื่อน้องน้ำหวีผมให้เพิ่นแล้วเด้อนี่ท่านผู้ชม หวีผมจัดผมให้เพิ่นไหม้เรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ อันนี้อันนี้เพิ่นบ่เป็นหยังเนาะค่ะอันนี้เพิ่นบ่เป็นหยัง อืม เอา เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม แม่หัวเราะจริงๆ น้องน้ำบอกว่าน้องน้ำหวีผมให้เพิ่นไหม้แล้วไปเข้าฝันแน่เด้อแม่เด้อไปเข้าฝันบอกเลขแน่เด้อแม่บ้านมานี่อืมไปเข้าฝันบอกเลขลูกหลานแน่เด้อ เอาค่ะท่านผู้ชม ไป ไปค่ะ เนาะอุ้ยขนลุก พอต้องแล้วเพิ่นย่างไปใส่ละบัดนี้ พูนเห็นแต่ย่างลงให้นะคือเพิ่นมาใส่เบ็ดไว้บ่ หรือจังได มายามเบ็ดบ่หรือจังไดบ่ทันฮอดถามกันจอดรถได้ย่างไปเลย ท่านผู้ชม ไปไปดูเลขรูปแป้งก่อนแล้วกันเพราะว่า เลขธูปใหม่เพิ่นเบิด ไปเบิ่งเลขรูปแป้งก่อนกันแล้วกัน เนี่ย ย่างมานี่กดขนคิงลุกค่ะ อันมองนี้ เป็นหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนานะ เนี่ย มืดเบิดเลย เดี๋ยวมา มามึง อัน รูปแป้งน้ำกันน้องน้ำรูปแป้งไว้นี้เด้ รูปแป้งไว้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขรูปแป้งด้วยกัน เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ซูมให้ดูนะคะท่านผู้ชม ซูมให้ดูชัดๆ อืม เอาไฟส่องชัดเลย ซ้ำเขียนไว้ท่านผู้ชม เลขรูปแป้งนะคะน้องน้ำเห็น เลขสองตัวบักไงเลย เลขสองตัวใหญ่มาก มันเป็นเลขสองได้นั่นนั่น ข้างล่างเป็นศูนย์หรือเปล่าเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเก้าเป็น อ่าห้าสอง ท่านผู้ชม ใช่ปะ อันนี้เก้าอันนี้หาอันนี้สองเก้าหาอยู่น้ำกันเก้าห้าสอง เก้าห้าสองนะคะท่านผู้ชม เลข อ่า โอ้ยยุ่งยุ่งกับกาดพ่อยุ่งโอ้ยเดี๋ยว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  ท่านผู้ชม ทั้งยุงทั้งแมงมึง กูน่ะ บินเต็มอยู่อ่ะ เก้าห้าสองค่ะค่ะท่านผู้ชมเก้าห้าสอง เก้าโอ้ยเฮ้ย สติ สติ นะคะท่านผู้ชม สติ โอ้ยท่านผู้ชมสติบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเดี๋ยวเด้อขอโทษขออภัยทีเหตุกล่องบ่นิ่งอ่ะ เอาไหม เก้าห้าสองค่ะท่านผู้ชม เก้าห้าสองเลขเก้าแล้วเนาะบ่แม่นเลขศูนย์พอไม่ขีดขีดลงมาข้างล่าง เนาะค่ะท่านผู้ชม มีขีดลงมาข้างล่าง เก้าห้าสองหกห้าสองก็ได้ อุ้ยท่านผู้ชม แม่หันมาทางนี้ เอา น้องน้ำมีความรู้สึกว่าเพิ่นหันมาทางนี้ ตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม จริงๆ แม่หันมาทางนี้ท่านผู้ชม ที่แรกหุ่นเพิ่นว่าเป็นแบบนี้ ตอนเสียงตึงบ่หันแท้เลยท่านผู้ชม อุ้ย เอาได นี่เด้อท่านผู้ชมเลขอยู่นี่ เลขรูปแป้ง เก้าห้าสอง เนี่ย เก้าห้าสอง ไป ตามนั้น นะคะ ตามนั้น ออกทางไหนล่ะ อุ้ย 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 ท่านผู้ชม ป้าดมือนี้มาผู้เดียวที่แรงจริง นะคะท่านผู้ชม แม่ถากแห้งมือนี้ เนี่ย แม่หันไปทางนู้นน่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกให้กลับบ้านแท้ ทางกลับบ้านน้องน้ำทางนู้นนะคะท่านผู้ชม เอาขอเมืองเหล็กถูกกันเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวลูกหลานกลับ พอต้องเลียไปทางไหนเนาะ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้า นะคะท่านผู้ชมเลขทูป สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้า หกกับเก้า ตัวเดียวกัน นะคะ คือว่าสี่เจ็ดหกก็ได้ท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านทุกๆคนเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ เนี่ย เลขธูป เอา ตามนั้นท่านผู้ชม ที่ได้กลับเด้อป่านนี้ นี่ ดอกไม้ย่างงาม พร้อมของไหวนะคะ เอายังไงดี เอาสิ ล่าแม่กลับก่อน สาธุแม่ อืม สงสัยแม่เพิ่นบอกให้กลับเนาะค่ะ เพิ่น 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 เพิ่นแนมไปทางพุ่น เพราะว่า ทางนี้เป็นทางกลับบ้านนะคะท่านผู้ชม ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกช่องไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต้อย Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มบางคนเดิมและพ่อพ่อทองแหลกคนเดิมนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้น้องน้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆคนเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้โค้งสุดท้ายแม่วันมานี่ท่านผู้ชม น้องน้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม โชคดีให้ปังๆ วันนี้สวัสดีค่ะ